สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเอ่อตอนบ่ายๆของวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Vertex Clinic นะคะทุกคนนะคะว่าแล้วนะคะเจอแอดมินนะคะ เราก็มาเจอกับเคสรีวิวสุดปังกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามีอัปเดตการผ่าตัดมุมกรามนะคะ เคสนี้ผ่าตัดมุมกรามไปหนึ่งเดือนแล้วหนึ่ง
ผ่าตัดมุมกราม
ผ่าตัดมุมกรามแล้วก็ตัดเนื้อแก้มด้วยนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าเคสนี้สุดปังมาก คนไข้วันนี้คนไข้มาพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะทำการ follow up แล้วก็ติดตามดูแผลกันว่าเป็นอย่างไรบ้างอาการเป็นยังไงบ้างเห็นไหมคะว่าเรามีการนัดดูแลหลังผ่าตัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บเราไม่ดูแลกันเลยนะคะ เรามีการดูแล ดูแลหลังผ่าตัดกันเรื่อยๆ อัปเดตกันเรื่อยๆว่าอาการเป็นยังไงแผลดีขึ้นไหม คนไข้เนี่ย หน้ายุบลงไปมากเพียงใดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาพูดคุยนะคะ สอบถามคนไข้กันว่าหลังผ่าตัดเป็นอย่างไรทำไมถึงเลือกผ่าตัดที่นี่ทำไมต้องผ่าตัดมุมกรามนะคะวันนี้มีคำตอบหมดเลย อยู่กับลูกค้าจริง คุยสดๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อสิค่ะ ค่ะ
ได้ยินไหมไหมนะคุณสิ ฮัลโหลฮัลโหลคุณเป็นคุณเป็นจีได้ยินเสียงไหมคะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียง อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคทางไมค์นิดนึงได้ยินไหมเอ่ย ใครได้ยินเสียงแล้วกดหนึ่งหน่อยค่ะ ถ้ายังไม่ได้ยินเสียงบอกแอดมินหน่อยนะคะ ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะอันนี้เป็นรูปมุมก่อน
มีใครได้ยินแอดมินไหมคะ ฮัลโหล
ได้ยินไหมเอ่ย
อ่าไม่มีใครตอบเลยหรือไม่ได้ยินจริงๆเนี่ย สักครู่นะคะ ทำไมถึงไม่ได้ยินล่ะ เนี่ยได้ยินนะ
ฮัลโหล
ได้ยินนะ
ฮัลโหล อ๋อไม่ได้ยินเสียงหนูไงคะ
ได้ยินใช่ไหมคะ โอเค อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงคนไข้หรือว่าเสียงเสียง
ไม่ได้ยินเสียงคนไข้แน่เลยใช่
อ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันต่อเลยไหม หรือว่าเริ่มใหม่
โอเค เริ่มเริ่มใหม่หรือเริ่มยังไง
เริ่มต่อเลยเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะทุกคนกลับมาสู่สภาวะปกตินะคะ กลับมาสู่สภาวะปกติก็คือพูดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เมื่อกี้เกิดขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคด้วยนะคะ ทั้งแฟนเพจทุกท่านแล้วก็คนที่กำลังติดตามอยู่นะคะ เรามาพูดคุยกันใหม่เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ อ่า คุณสิทธิยาค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณสินะคะ คนไข้คุณสิได้มาผ่าตัดมุมกรามของเรานะคะ ที่เวอร์เทคนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณสิทธิยาตัดตัดมุมกรามแล้วก็
ตัดกระพุ้งแก้มใช่ตัดกล้ามเนื้อแก้มค่ะ
ตัดกล้ามเนื้อแก้มนั่นเองนะคะทำไมเราถึงตัดกล้ามเนื้อแก้มด้วยคะเล่าหน่อยได้ไหมอ่าเดี๋ยวถือรูปให้เลย
เพราะว่าคือตอนแรกอะค่ะคือเหมือนปกติเป็นคนหน้าแบบ เอ่อกรามใหญ่มากใช่ค่ะแล้วก็เหมือนตอนแรกคุณหมอก็บอกว่าถ้าเราตัดไปเฉพาะกระดูกหน้าเราก็จะแบบเหมือนไม่ก็เรียวค่ะแต่ว่าก็อาจจะแบบเหมือนไม่ได้รูปที่สวยงามคุณหมอก็เลย่แนะนำให้ตัดกล้ามเนื้อแล้วก็คุณหมอบอกว่าเหมือนถ้าเราตัดไปก็จะมีความเรียวเพิ่มขึ้นอีกประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เป็นกรามใหญ่มาก ค่ะ ใช นี่นะคะ นี่คือ
เราก็เลย
ใบหน้าเดิมนะคะซึ่งนี่คือหน้าก่อนทำนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ก่อนทำกรามมุมกรามของคุณสิทธิยานั่นเองนะคะ นี่คือ
ค่ะ
ก่อนตัดเลยนะคะ คุณสิทธิยาบอกแล้วว่าเป็นคนที่กล้ามกล้ามเนื้อมุมกรามใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อแก้มเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอก็เลยทำการให้แนะนำให้ตัดกล้ามเนื้อแก้มออกด้วยนะคะ เพื่อที่การตัดมุมกรามของคุณสิทธิยาเนี่ยได้ผลลัพธ์ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือตอนนี้ปัจจุบันนะคะหนึ่งเดือนกว่าๆเองเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะหนึ่งเดือนกว่าๆใช่ค่ะ
เดี๋ยว เห็นผลชัดกว่านี้คุณหมอบอกว่าต้องสามเดือนใช่ไหมคะคุณสิทธิยา
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นรูป
อ่า
วันผ่าตัดเลยค่ะ
วันผ่าตัดเลยนะคะเห็นไหมคะว่าการเตรียมตัวเป็นไงบ้างคะวันตอนผ่าตัด
ใช่ค่ะ ก็พี่ๆที่ตอนเราเข้ามาปรึกษาค่ะพี่ๆเขาก็จะแบบเหมือนให้คู่มือแนะนำอะค่ะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงก็คืองดแอลกอฮอล์งด แบบทานวิตามินหรือว่า
อืม
ควรจะทำยังไงอะค่ะก็ ก็เข้ามาปรึกษาก่อนแล้วก็พบแบบพี่ๆคุณหมอก่อนนะคะก่อนวันผ่าตัดอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ก็งดน้ำงดอาหารก่อนผ่าตัด แปดชั่วโมงค่ะ
การดูแลเป็นไงบ้างคะ
การดูแลก็ ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะก็คือแบบเหมือนก็เนี้ยค่ะก็ไอนี้คือเป็นเหมือนหลังผ่าตัดเสร็จใช่ไหมคะก็ทานข้าว
อืม
ข้าวต้มแบบของอ่อนได้ทานนมได้ค่ะอันนี้คือหลังผ่าตัดเสร็จเลยนะคะ
อ๋อ เราไม่มีไม่มีสายเดินเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีสายเดรนค่ะแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นค่ะสามารถกลับบ้านได้เลยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติเห็นไหมคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติสวยค่ะ โอ้โห มีคนบอกว่าเปลี่ยนเลย อ่ะ อยากทราบ เอ่อ เขาเรียกว่า feedback จากคนรอบข้างหน่อยเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือแบบพอเราตัดเสร็จใช่ไหมคะประมาณแบบเหมือนเรามาตัดช่วงตอนหยุดยาวใช่ไหมคะวันที่สองของเดือนที่แล้วแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะต้องเหมือนกลับไปเรียนกลับไปทำงานในประมาณวันที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ใช้แมสคลุมไปแล้วก็เพื่อนๆบางคนเขาก็รู้ว่าเราไปตัดกรามมาแต่ว่าถ้าบางคนเขาก็แบบมันไม่รู้แล้วเขาก็ถามว่าเออไปผ่าฟันคุดมาเหรอแล้วก็บอกว่าอ๋อใช่ใช่ไปผ่าฟันคุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าก็เพื่อนถามแล้วก็บอกฝ่าฟันคุด
ใช่เพราะว่าเพื่อนเขาก็สงสัย
เพราะว่าเป็นเป็นแผลข้างในด้วย
ใช่เพราะว่าเป็นแผลด้านในหมดเลยค่ะตรงกระพุ้ง่ไอ้กล้ามเนื้อแล้วก็ผ่ากรามตรงนี้ก็คือ
ใช ข้อดี นี่ นี่นะคะ บอกเลยว่า
เป็นแผลด้านในหมด
ผ่าตัดของเราไม่มีผ่าตัดด้านนอก
ใช่ค่ะ
ไม่มีแผลเป็น อ่ะให้ดูหน่อยค่ะ
ใช่
ไม่มีแผลเป็น เห็นไหมคะมุมกรามได้หายไปเลยนะคะคุณสิริยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะ หน้าเรียวสวยมากเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอเข้าที่น้องคุณสิริยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าน้องเพื่อนเขาดูไม่รู้ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันอาการมันไม่ได้แบบช้ำแบบน่ากลัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้
บวมน้อยช้ำน้อยไหมคะ
อันนี้ก็คือหลังผ่าตัดเลยค่ะ
นี่หลังผ่าตัด
หลังผ่าตัดแล้วก็ตอนกลับบ้าน อันนี้ก็คือรูปที่คุณหมอใส่เฝือกให้ อันนี้คือหลังผ่าตัด
เลิศมาก
แล้วก็อันนี้คือแบบคุณหมอก็เก็บกระดูกไว้ให้ อันนี้ใหญ่มาก
นี่คือกระดูกมุมกรามนะคะ บอกเลยว่าการผ่าตัดที่โมเทคคลินิกของเรานะคะ การผ่าการตัดชิ้นกระดูกนะคะ คุณหมอได้ตัดออกมาเท่ากับแผนผ่าตัดเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะของเราที่นี่คือแม่นยำแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงตามที่คุณหมอประเมินให้ทุกอย่างค่ะ
ตรงตามที่คุณหมอวางไว้เลยประเมินไว้เลย สวยมากๆเลยค่ะ มีคนบอกเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ อ่า
ใช่ค่ะก็อยากให้แนะนำมาเพราะว่าหาข้อมูลมาหลายที่มากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนตอนแรกเราก็กลัวใช่ไหมคะว่าการผ่าตัดกรามนี่ก็คือเป็นการผ่าตัดใหญ่แล้วก็เหมือนที่นี้ก็คุณหมอเขาก็จะมีวิสัญญีแพทย์ในการวางยาสลบแล้วก็เหมือนพอเราออกมาก็พี่ๆเขาก็จะดูแลเราตลอดเวลาจนกว่าเราจะกลับบ้านนะคะแล้วก็เหมือนก็ไม่ต้องใช้สายเดรนไม่ต้อง
เลิศใช่ไหมคะ อืม ใช่ ดมยา ใช่
พักฟื้น
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลด้วยผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ต้องมีคนมารับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มาเป็นใช่ค่ะก็ต้องมีคนมารับแบบพาเรากลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเราตอนยังหลังดมยาสลบเราจะมีอาการมึนๆนิดนึง
ก็นิดเดียวนะคะก็พูดปกติ
นิดเดียวนะคะแต่แบบไม่แนะนำให้มาคนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะก็ไม่แนะนำให้มาคนเดียวค่ะ
นะคะ ใช่ แปรงฟันยังไงคะ มีคนถาม
ก็แปรงฟันใช่ไหมคะก็ใช้แปรงสีฟันของเด็กเลยค่ะแล้วก็ยาสีฟันของเด็กค่ะ
อ่า ค่ะแปรงสีฟันของเด็ก
ใช่ค่ะ
ยาสีฟันของเด็กเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนอาหารก็สองวีคแรกคุณหมอก็จะแนะนำให้ทานพวกอาหารอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีคนบอกว่าเปลี่ยนไปยังจนตกใจ นี่ค่ะ นี่คือเห็นไหมคะว่ากรามใหญ่มุมกรามใหญ่มากนะคะเป็นเหมือนว่าเหมือนคนอมอะไรตลอดเวลาเนาะ นี่ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่ามันไม่เจ็บจริงๆนะคะคือเราไม่ได้อวยแบบคลินิกหรืออะไรนะคะคืออันเนี้ยตอนแรกเราก็กลัวเหมือนกันแล้วก็ดูรีวิวจากของคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันแบบไม่เจ็บจริงๆหรอมันไม่เจ็บจริงๆหรอแบบเขาจะอวยหรือเปล่าแต่อันเนี้ยคือเราแบบเหมือนกล้าพูดได้เต็มปากค่ะว่าเออมันแบบไม่เจ็บเลยแล้วก็สามารถแบบใช้ชีวิตได้ตามปกติจริงๆค่ะ
ค่ะ นี่มีคนถามว่าจัดฟันแล้วตัดกรามแบบนี้ดูแลยากไหมคะ
ไม่เลยค่ะไม่อ่าคืออันนี้ต้องแบบขอบอกก่อนว่าเหมือนเราจัดฟันมาก่อนที่จะมาผ่าตัดกับคุณหมอตอนแรกเราก็วิตกกังวลนะคะว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่คุณหมอก็บอกว่ามันเป็นคนละส่วนกันก็คืออันนี้คือมันเป็นกระดูกอะค่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับเหมือนรูปร่างฟันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขากรรไกรแต่เราเป็น
ตรงรูปฟัน อ่า อ่า
คนที่มีปัญหาแค่มุมกรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มุมกรามนะคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องขากรรไกรเนาะขากรรไกรไม่สบกัน
ใช่ ก็ต้องมาจัดฟันที่นี่ควบคู่ไปกับคุณหมอค่ะ
ใช่ นะคะเพราะว่าของเรานะคะยืนหนึ่งเรื่องโครงหน้านะคะคุณหมออมรพงศ์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นคุณหมอที่แบบว่าสุดยอดในเรื่องการปรับเปลี่ยนโครงหน้านะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับขากรรไกรฟันไม่สบกันนะคะคางยื่นเนาะมีลำบากในการทานข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ส่วนมากทุกคนมาที่นี่ หน้าเปลี่ยนหมดเลยแก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยเทคนิค
ใช่ค่ะ
เนโมเทค วี แม่นยำและตรงจุดนะคะอย่างคุณสิทธิยานะคะมาตัดมุมกรามไปซึ่งผลลัพธ์เกินคาดไหมคะ
ก็เป็นที่พอใจมากเลยค่ะ
นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาก็บอกว่าเออหน้าหน้าเล็กลงนะหน้าเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายคนก็ทักว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคุณนดินบอกว่าอยากทำแล้วค่ะมาได้เลยนะคะเข้ามาที่โอเทคคลินิกของเราได้เลยนะคะมีพี่พนักงานต้อนรับอย่างทุกวันเลยนะคะบอกเลยว่าคลินิกของเรานะคะบรรยากาศดีมากนะคะอยู่ที่ชั้นสามสิบสามพญาไท
ใช่ ใช่แล้วก็ติดรถไฟฟ้าเลยค่ะ
ใช่ตึกพญาไทพลาซ่าอ่ะเป็นไงบ้างคะเดินทางมาสะดวกไหมเอ่ย
อันนี้ก็คือมารถส่วนตัวนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนก็อยากจะมารถไฟฟ้า
อืม
บี ที เอส ก็คือลงปุ๊บถึงเลยค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
สวยจังเลยค่ะชอบมากขอบคุณมากค่ะมีคนบอกว่าสวยจังเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทุกคนดูให้เทียบรูปก่อนทำ
อันนี้ก็
อ่ะมุมมุมนี้ขอดูมุมนี้หน่อยมุมนี้
มุมด้านข้างโอเคค่ะ
คนจิยาฝั่งนี้นะคะ
อันนี้ <laughs> ขอโทษค่ะ
อ่านี่นะคะ นี่ นะคะเห็นไหมคะว่ามุมกรามหายไปอย่างชัดเจนนะคะนี่ค่ะนี่คือหน้าเก่าของคุณสิทธิยานะคะเห็นไหมคะว่ากรามใหญ่มากอันกรามเก่านะคะนี่คือก่อนผ่าตัดเองนะคะนี่คือรูปก่อนผ่าตัดเลยนะคะแล้วก็นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เดือนเดียว
หนึ่งเดือนนะเห็นไหมคะว่ามุมกรามชัดขึ้นนะคะหน้าได้รูปมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มั่นใจมากขึ้นด้วยเนาะใช้ชีวิต
ก็ ก็กล้ามัดผมมากขึ้นนะคะ
กล้ามัดผมนี่ก็คือ
ใช่ค่ะ
มันส่วนมากคนที่มาตัดมุมกรามก็ไม่ค่อยกล้ามัดผมมีปัญหาเดียวกันหมดเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนงานเราเราก็ต้องแบบเหมือนมัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนก็มีปัญหาก็เลยต้องมาตัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เทียบรูปคู่กับหน้าอีกทีได้ไหมครับ จะได้แคปให้แฟนดูได้เลยค่ะ อ่า นี่เลย อ่า ขอ อ่า ขอไม่ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ อ่า เห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยไหมคะว่า เห็นไหมคะความเปลี่ยนแปลง อ่า นี่คือก่อนทำค่ะทุกคน ก่อนทำนะคะ ก่อนทำเห็นไหมคะว่ามุมกรามใหญ่มาก นี่นะคะ หน้าเรียวขึ้นดั่งได้ใจแบบสวยสุดปังมากนะคะ ผ่าตัดแม่นยำไม่บวมไม่ไม่บวมน้อยช้ำน้อยไม่ใช่ไม่บวมสิคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะว่ามุมกรามชัดมากนะ ตรงนี้คือหน้าแบบได้รูปเลยเนาะ
อันนี้ก็เดือนเดียวก็โอเคค่ะ <laughs> พอใจ
นะคะ เดือนเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบว่าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูหน้าเพจได้มีรีวิวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยแบบโชคดีของคนที่กำลังคิดจะทำมากเลยค่ะที่แบบเหมือนรีวิวเยอะทำให้เราแบบเออตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเหมือนตอนที่สิมาทำก็เสียแบบนัดคุณหมอไว้เมื่อประมาณต้นปีเลยแต่ว่าด้วยแบบเหมือนภาระงานอะไรเงี้ยก็เลื่อนมาประมาณเจ็ดเดือนนะคะถึงจะได้ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รีวิวแบบคือคนที่เขาพูดก็สิก็ดูไลฟ์เองนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะคืออยากจะบอกว่าไม่
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่เจ็บเลยค่ะแบบมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดไว้อะค่ะว่าแบบเหมือนเราไปเห็นคนอื่นต้องต่อท่อเดนหรือแบบ ต้องพักฟื้นโรงพยาบาลอันนี้เพื่อนเขาก็ตกใจบอกแบบเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมแบบไม่นอนโรงพยาบาลเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะของ
ก็แนะนำให้มาค่ะ
แนะนำเลยเนาะใครที่แบบว่า
แนะนำค่ะ
เห็นไหมนะคะ อันนี้คือรีวิวจากลูกค้าจริงนะคะ โนน่ามานะคะ นะคะ ลูกค้าจริงของเราเลยตัดจริง พูดจริงบอกต่อจริงนะคะ
ใช่ค่ะว่าดีจริงค่ะ
ดีจริงๆนะคะ
ดีจริงๆ confirm ค่ะแล้วก็แนะนำเพื่อนไปแล้วอะค่ะ
นี่ก็แนะนำเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนว่าไงบ้างคะ
เพื่อนก็บอกว่าเออน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ใครที่แบบเนาะมีปัญหานะคะ บอกเลยว่าเราแก้ไขอะไรได้ตรงจุดนะคะ ด้วยเทคนิค เนโมเทค วี ผ่าตัดมุมกรามนะคะ โดยคุณหมออมรพงษ์ที่ Vertex Clinic นะคะ สวยครบจบที่คุณหมออมรพงษ์ค่ะ
ค่ะ
นะคะ สักครู่เนาะ โอ๊ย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  ซีที่ยาแบบมีอะไรจะเล่า เล่าเพื่อนๆไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าเหมือนใครที่แบบ เหมือนกำลังโดนแบบเพื่อนล้อหรือโดนบูลลีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วงนี้ก็คือคนก็บูลลีกันทุกเรื่องใช่ไหมคะ
อื ม ใช่ค่ะ
คือแบบเหมือนถ้าสมมติว่าเราแบบเออโดนมาเยอะๆเราก็จะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เหมือนเออพอวันหนึ่งถ้าเรา
เนาะ แต่เราไม่ส่งเสริมดีกว่าเนาะไม่ส่งเสริมให้ใครบูลลี่
ใช่เราไม่ส่งเสริมให้ใครบูลลีค่ะเพราะว่า เราเข้าใจจิตใจคนที่เขาโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนถ้าแบบเพื่อนๆสนใจก็ให้รีบมาเลยค่ะเพราะว่าเหมือนมันจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจของเราขึ้น
เนาะ นี่ บุคลิกก็มั่นใจให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเงินจะไปทำค่ะ อยากสวยบ้าง ขอเก็บเงินแป๊บ ได้เลยค่ะ คุณสุริพรเนาะ ก็อย่างอื่นเข้ามาทักสอบถามได้นะคะปรึกษาคุณหมอจองคิว
ใช่ค่ะ
ปรึกษาได้ทัก
ใช่ค่ะมีผ่อนชำระด้วยนะคะ
inbox ได้เลยมีโดย มี
ใช่ค่ะมีผ่อนชำระได้ด้วยนะคะมีผ่อนเอยค่ะ
ใช่ค่ะ มีหมดเลยนะคะ มีคนถามว่ายังรัดผ้าอยู่ไหมคะ แผลในปากเป็นไงบ้าง รู้สึกไหมว่ามีแผล
อ๋อ เอ่อ แผลในปากอ่ะคือเอาจริงๆก็คือถ้าเป็นแผลมุมกรามเนี้ยจะไม่ค่อยรู้สึกแต่มันจะรู้สึกแค่แผลที่เราตัดกล้ามเนื้อไปอะค่ะแต่ก็ถามว่าเหมือนเจ็บไหมก็ไม่ได้เจ็บแต่เหมือนบางทีคุณหมอก็ให้บริหารแบบเหมือนแบบ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะได้เป็นการแบบขยายแล้วก็ผ้ารัดรัดแค่เดือนเดียวค่ะรัดเฉพาะตอนนอนค่ะ
เลิศมากค่ะ
ใช่เฉพาะตอนนอนเท่านั้นค่ะส่วนตอนเช้าก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติก็รัดแค่เดือนเดียวค่ะคุณหมอบอก
รัดแค่เดือนเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะคือวันนี้บอกเลยคุณสติยานะคะเป็นเป็นเคสที่ผ่าตัดมุมกรามจริงแล้วมานั่งพูดคุยกับเราแบบว่าสุดหมดเปลือกกันเลยทีเดียวนะคะใครอยากรู้อะไรถามอะไรคือแบบว่าคุณสติยาแบบตอบได้หมดเลยนะคะก็คือเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่องการผ่าตัดมุมกรามอยู่แล้วมีแพลนอยากจะผ่าตัดมุมกรามนะคะ
เปิดไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้ำกันอีกรอบเลยเนาะการผ่าตัดมุมกรามของเรานะคะใช้การดมยาสลบนะคะและการดมยาสลบเนี่ยดมยาโดยวิสัญญีแพทย์ทุกเคสเลยนะคะดูแลการผ่าตัดตั้งแต่เริ่มต้นยันจบยันจบการผ่าตัดนะคะซึ่งคนไข้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ บอก
ก็คือการผ่าตัดทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บปวดนะคะดมยาสลบให้ตื่นมาปุ๊บก็คือเป็นไง ตื่นมาปุ๊บก็คืออยู่ในห้องพักฟื้นเลย
ใช่ค่ะอยู่ที่ห้องพักฟื้นประมาณสองชั่วโมงเพราะอันนี้ผ่าตัดตอนเจ็ดโมงเช้า
ใช่ผ่าตัดเจ็ดโมงเช้าปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ประมาณสิบโมงก็ตื่นมาแล้วก็ประมาณเที่ยงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆกลับได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเหมือนตอนเคสสี่ก็จะมีพี่ทีมงานเขาไลฟ์ตอนวันที่สองกรกฎา
ใช่
ก็คุณหมอบอกว่า แทบจะไม่เสียเลือดเลยอะค่ะเคสสี่เพราะสี่ก็ดูย้อนหลังเคสตัวเองในห้องผ่าตัด
ใช่ค่ะ เลิศมากดูยอดสัตว์ด้านหลังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะดูย้อนหลังเคสตัวเองในห้องผ่าตัดก็ดูแล้วหมอคุณหมอก็บอกว่าใช้เวลาแบบประมาณข้างแล้วประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเองค่ะแล้วก็ไม่เสียเลือด
ใช่ เพราะว่าของเรานะคะเป็นคุณหมออมรพงษ์เนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องโครงหน้าเขารู้หมดเลยค่ะว่าตรงไหน
ใช่ค่ะ
ปุ๊บปุ๊บกึ๊บปุ๊บออกหมดเลยแป๊บเดียวรวดเร็วทันใจและก็แม่นยำ
ใช่ค่ะ
นะคะใครที่มีปัญหาหรืออยากสอบถามนะคะเหมือนเดิมเลยสามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่ Vertex Clinic นะคะคลินิกของเราตั้งอยู่ที่ตึกพญาไทพลาซ่าเนาะเข้ามาปุ๊บขึ้นมาชั้นที่สามสิบสามนะคะเจอคลินิกของเราเลยนะคะนอกจากจะมีผ่าตัดมุมกรามขากรรไกรเรามีแผนกทันตกรรมแล้วก็ Vital Sleep นะคะนี่เลย Vital Sleep ก็คือรักษาการนอนกรนนะคะใครที่แบบว่ามีปัญหา มีปัญหาคล้ายคลึงหรืออย่างที่พูดไปสามารถเข้ามาปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกคนหรือ inbox มาสอบถามคิวกันได้นะคะคุณหมอคิวแน่นทุกวันแต่ปรึกษาก็แน่นเหมือนกันใครที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
อยากเข้ามาปรึกษาก็สามารถทักมาจองก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณสถิตยาจองนานไหม
ก็ตอนนั้นก็แบบตอนแรกก็ไดเรกถามแบบพี่ๆทีมงานก่อนก็ถามเกี่ยวกับรายละเอียด
อืม
detail ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็เอ่อเขาก็จะแจ้งมาว่าคุณหมอมีคิวว่างวันไหนก็ก็ค่อนข้างจะนัดยากนิดนึงใช่เพราะคิวแน่น
ใช่ เพราะคุณหมอคิวแน่นมาก
ใช่แล้วโดยเฉพาะตอนช่วงวันผ่าตัดคือเราแบบทำงานเนี่ยค่ะเราก็อยากจะได้ช่วงแบบเหมือนวันที่หยุดยาว long weekend อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้ขยับขึ้นมาหนึ่งวันแล้วก็ช่วง
ใช่ค่ะ มา
long weekend แล้วก็พักฟื้นก็พอดีเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อ่านะคะอย่างวันนี้เนาะใครที่เนาะ อยากให้คุณศรียาเนี่ยฝากอะไรหน่อยถึงคนที่ มีแผน จะผ่าตัดมุมกรามหรือคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ก็นะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบเหมือนให้ตัวเองดูดีขึ้นมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โดยยังคงแบบหน้าเดิมไว้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเป็นในทางที่ดีขึ้นก็ แนะนำให้เข้ามาที่นี่เลยค่ะเพราะว่าเหมือนตัวเองก็เคยดูไลฟ์คนอื่นมาเยอะ
อื
ที่มาทำที่นี่แล้วก็เขาทุกคนก็จะพูดว่าไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บเลยเราก็เฮ้ยมันไม่เจ็บจริงๆเหรอวันนี้ใช่ค่ะ
ม ไม่เจ็บจริง
เราก็พูดได้เต็มปากในฐานะที่แบบเหมือนเราเป็นคนทำเองว่ามันไม่เจ็บเลยจริงๆค่ะแล้วก็แผลไม่ว่าจะเป็นตัดกล้ามเนื้อหรือว่าตัดกรามก็คืออยู่ในปากหมดเลยค่ะ
ๆนี
เราสามารถ่ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
เนาะไม่มีแผลข้างนอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอาการช้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็คืออย่างที่ keyword ที่เขาโฆษณาไปเลยเนาะว่าบวมน้อยช้ำน้อยนั่นเองนะคะผ่าตัดมุมกรามด้วยโอเทคคลินิกที่โอเทคคลินิกโดยเทคนิคเนโมเทควีนั่นเองนะคะสุดปังไหมคะเทคนิคนี้
จริงค่ะ ค่ะ ปังค่ะแล้วก็ชิ้นกระดูกที่คุณหมอตัดออกมาให้ก็เท่ากับ
แผนผ่าตัดเป๊ะเลยเป๊ะมากของคุณติยาคือใหญ่มากออกมาแบบว่า
แผนผ่าตัด เป๊ะเลยค่ะ ใช่
กระดูกใหญ่จริงๆ
เพราะเราก็บอกคุณหมอว่าเอ่อคุณหมอค่ะเอาออกเยอะๆเลยนะคะ
เอาออกเยอะๆเนาะใช่ตอนนี้คือแบบว่า หน้าเปลี่ยนมากค่ะทุกคนกรามหายไปแล้วคนไข้ดู happy ขึ้นมากนะคะอย่างที่บอกเลยนะคะอยากสวยอยากมั่นใจขึ้นนะคะแก้ปัญหาโดยการผ่าตัดมุมกรามเอากรามออกนะคะเพื่อเพื่อแบบหยุดปัญหาทุกๆอย่างนะคะมั่นใจมากขึ้นกล้ามัดผมรวบผมแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจเนาะอย่าลืมเลยนะคะเข้ามาปรึกษาได้กันก่อนนะคะที่วอเด็กคลินิก ก็ inbox เข้ามาตามเพจเนาะและถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากพลาดรีวิวดีๆรีวิวปังๆเนาะกดติดตามไลฟ์ของเราไว้เลยนะคะแล้วทุกคนจะไม่พลาดไลฟ์ของเรานะคะแอดมินจะพาทุกคนมาดูเคสรีวิวแบบปังๆนะคะให้ดูกันทุกวันเลยนะคะเพียงแค่คุณกดติดตามกดไลค์เพจนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทุกๆวันเราก็จะมีกำลังใจมาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะวันนี้ก็แบบว่าพูดคุยกับคุณศิยาแบบนานไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณศิยาแบบไปพบคุณหมอก่อนดีกว่านะคะวันนี้แอดมินและ
ค่ะ
ทุกๆคนก็ขอขอบคุณสยาแล้วก็ต้องขอ
ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ ต่อไปนี้แอดมินจะมีเคสไหนมารีวิวปังๆให้ดูกันอีกนะคะ ทุกคนต้องคอยติดตามไลฟ์ไปเลยนะคะ กดติดตามเท่านั้นนะคะ แล้วทุกคนจะไม่พลาดรีวิวปังๆทางเวอร์เทคคลินิกของเราค่ะ วันนี้ขอบคุณศิริยาอีกหนึ่งรอบค่ะ
เออค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ